สวัสดีครับ วันนี้ช่องคุณครูประสนนะครับ มาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาบ้านคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่สงกรานต์นะครับ ตอนนี้ก็เลยมาเที่ยวที่ อำเภอดอนเจดีย์นะครับ ตอนนี้อยู่ในตัวตลาด
ขนมเบื้องหอยทอด
ตอนนี้เราจอดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้สมเด็จพระนเรศวรกันนะครับ ตอนนี้เรามาประมาณห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงกว่าแล้ว ข้างในนี้ห้ามรถยนต์ทุกประเภทเข้านะ วันนี้เรามาไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่ ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้ว ห้าโมงเย็นจะหกโมงแล้ว นี่น่าจะเป็นตลาดกลางคืนนะครับ ตลาดกลางคืน มีอาหารการกินขายอยู่สองข้างทาง อ่าเดี๋ยวเราไปเดินดูของกินหน่อยว่ามีอะไรกิน ตลาดเย็นๆนะครับ โอปลาทับทิมเผาเกลือ น่ากิน มีไข่มีลูกชิ้นด้วย อ๋อร้านนี้ไก่ทอดเยอะ
เคฟก็มี
กินอะไรไหมจัง เออซื้ออะไรไปกินก็ได้นะ เออวันนี้เรามาเดินตลาด ที่ดอนเจดีย์ อาหารการกินก็เยอะอยู่นะ ไข่ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่างก็มี อ่ะ นี่เราเดินเดินหาของกินกันอยู่นะเนี่ย ที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์ อ่าตอนนี้เราเดินตลาดกลางคืนอยู่นะยังไม่มืด ห้าโมงครึ่ง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านส้มตำลาบน้ำตก เดี๋ยวลูกจะกินส้มตำ ตำถาดร้อยห้าสิบบาทเอาไปสองถาดไปฝากบ้าน เอาสองถาดกลับบ้าน ได้แล้วนะ อ่ารวมไปด้วย นี่เท่าไหร่ อ่า ได้แล้วนะตำตำถาด สองชุด ครับ อ่า ดอนเจดีย์สตรีทฟู้ด อ่า bye bye หน่อยวันนี้เรามาดอนเจดีย์ หกโมงแล้วเดี๋ยวเราซื้อกับข้าวไปกินที่บ้านด้วยนะ นี่เราจะกลับแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มหกโมงแล้วเริ่มมืดแล้วคนก็เริ่มเยอะนะ
แถวนั้นคน
แต่เดี๋ยวเราจะกลับแล้วเรากลับอำเภออูทองของเรา เทไปหมดเลยนี่อันนี้เรียกว่าตำถาดนะร้อยห้าสิบ ชุดนี้ร้อยห้าสิบ
หิวกระติกข้าวเหนียวไปลูกไป
อ่าวันนี้เรามีข้าวเหนียว
บ่มีหมูยานะนะมันนี่นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาหมูมากินด้วยโอ้ ตำถาด ดอนเจดีนะครับร้อยห้าสิบบาทมีไข่เค็มด้วย
เค็ม
มีกุ้งสด มีหมูยอ
มีหอย
มีหอยอะไร
นี่ไง หอยแมงภู่
หอยแมงภู่เออ
อืม
เอาหมูหิวเลย
ปลาช่อน ตำตำถาด
ดังคุณข้อนะตักคุณค้ามาใส่เอาหน่อยครับ
ตำถาด
ดังข้อพูดจริงๆเรียกไปก่อน
จริงๆ